สวัสดีครับ ผมอาจารย์อดัม Bradshaw นะครับ เมื่อวานก็โพสต์เรื่องของคำว่า 1 ล้านนะครับ 1,000 ล้าน แล้วก็หัวหอมนะครับ แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือความคิดเห็นนะครับ ซึ่งหลายคนคิดผิดนะครับว่าคำพวกนี้มีเสียงสระเอียเข้ามานะครับ เป็น million นะฮะ billion นะฮะ onion แล้วก็ opinion นะฮะ จริงๆแล้วไม่มีสระเอียนะครับ มันเป็นเหมือนยอยักษ์สระเอะนอหนูนะครับ เป็นเยินลองดูนะครับ คำแรกก็คือ million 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 million. I wish I had $1 million. I wish I had $1 million. I wish I had $1 million. หรือเพิ่มจำนวนเงินก็ได้นะครับหวังว่าฉันจะได้ 1,000 ล้านดอลลาร์นะครับ I wish I had $1 billion. Billion billion not billion ไม่ใช่ billion นะครับ billion billion ต่อไปเอาเป็นคำว่าหัวหอมนะครับ onion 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 ไม่ใช่ onion นะครับ onion onion. I don't like to eat onions. I don't like to eat onions. Do you like to eat onions? คุณชอบกินไหมหัวหอม Do you like to eat onions? ลองดูครับ Onion onion. สุดท้ายคำว่า opinion opinion ไม่ใช่ opinion opinion opinion. What's your opinion about this matter? ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้คืออะไร หรือว่าคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ What's your opinion about this matter? อีกครั้งนะฮะตั้งแต่ 1 ล้าน million yeah, million billion 1,000 ล้าน billion แล้วก็หัวหอม onion onion สุดท้าย opinion โอ้โห ชัด เป๊ะ เวอร์